fivb อนุมัติแล้ว ไทยส่ง 5 สาวเสริมทัพ vnl สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ องค์กรลูกยางโลกอนุมัติทีมสาวไทยเปลี่ยนรายชื่อ 5 ผู้เล่น แทนคนที่ติดโควิดในการแข่งขัน vnl สัปดาห์ที่ 2 นายสมพรใช้บางยางนะครับ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ชี้แจงความคืบหน้ากรณีขอความอนุมัติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ fivb ได้พิจารณาให้ทีมชาติไทยเปลี่ยนนักกีฬาไปทดแทน นักกีฬาที่มีผล RT-PCR เป็นบวกจำนวน 5 คน ซึ่งเป็นนักกีฬาที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ 25 คนที่มีสิทธิ์ลงแข่งขันได้นั้น ฝ่ายการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ vnl ได้แจ้งข่าวดีให้ทราบว่าได้อนุมัติให้ประเทศไทยเปลี่ยนตัวนักกีฬาตามที่สมาคมร้องขอแล้ว ซึ่งนักกีฬาทั้ง 5 คนประกอบไปด้วย จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิภาวีศรีทอง คัทลีปิ่นสุวรรณ กรรณิกาธีประโชติ และทิชายาบุญเลิศ เดินทางไปสมทบกับทีมที่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงเที่ยงของวันนี้ สมาคมขอขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ประเทศไทยเป็นกรณีพิเศษอีกครั้งหนึ่ง และขอขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เบลเยียม บัลแกเรีย โปแลนด์ และแคนาดา ที่เห็นชอบให้ประเทศไทยเปลี่ยนตัวนักกีฬาเป็นกรณีพิเศษได้ด้วย ซึ่งทีมสาวไทยนะครับจะลงสนามนัดต่อไปพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกานะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ